เจเก็บนี่ไว้ไปลง airdrop ก่อนเจ
อืม
ให้ผมไปคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ให้เจไปเอาไง พี่ไปเอาไม่ได้ของเยอะในตัว
งั้นต้องให้
ให้เจไปกับฮุ้งไง
หุง
อืม
ไอเนี่ย คอย
เฝ้าให้
ใช่
ไปขึ้นรถเปิดประตูครับ
ใครเปิดประตูอะ
แป๊บนึงเดี๋ยว เตรียมก่อนได้ไหมอ่ะ อ่ะผมเปิดให้ ติดไฟหน้ารถมัน
ขาไปรอดแต่ขากลับอะไม่แน่
เอ้ย
<laughs>
ทีมงานคุณภาพ
บังเกอร์ B0 ดิฟดิฟ <laughs> มี airdrop อยู่ใกล้ๆซะด้วย เราไม่ตัดเข้าป่าไปเลยเหรอถึงกันนั้นเนี่ย
ไป airdrop ก่อน
อ๋อไป airdrop ก่อนเหรอ
เอาสองคน
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
ตัด
ปึงปังปึงปังไว้เนี่ย
ครับ ทางวะพี่ ต้องทางตรงข้าม
airdrop เว้ย airdrop เว้ย ยังไงควันอยู่ข้างหน้าเห็นควันแล้ว
ไปไปไป
ลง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 
ไปหุง
กระเป๋านี่แบบ <laughs> กระเป๋าผมนี่โคตรล่อเป้าเลยสีน้ำเงินซะด้วย
ถอดด้วยนะไม่มีปืนเลยนะ
เอ้าไม่เอามาล่ะ
จะเอาปืนสั้นไม่มีปืนสั้น ผมกระเป๋าว่างปะ
ว่างเนี่ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยในกระเป๋าอะ
ฝากนี้หน่อย จับไปก่อน
นี่เหรอ โอเค
เอากระเป๋าโอเค มา
อยู่ไหนวะ ไม่เห็นละ
นี่ตาม
ปวดเยี่ยวว่ะยังไม่ได้เยี่ยวเลย แล้วค่อยเยี่ยว ไหนอะไม่เห็นอ๋อ
ผมตรงนี้แหละผมตรงนี้แหละ
ซ้าย โอเค
ไปดูข้างหน้าไว้ก็
ฝั่งประตูทางเข้ามันจะเป็นแบน
ชิบหายแล้วต้องเยี่ยวว่ะ
เจอได้
เยี่ยวแป๊บ เป็นไงสำเร็จไหม
เหลืออีกตู้ โอเคครับหาของก่อน โอ้ อือหือ อือหือนี่เฮียนะ ไปแล้วนะ
โอเค
อ่ะผมใส่นี่ไว้
ไหน
นี่ ได้หน้ากากไอ้ได้
โอ้ได้แล้ว
ได้พอดีเลย
ได้แล้ว
ไป
ไป โอ้แล้วกับผมใส่กี่ชั้นเลยวะเนี่ย โห แว่นตาไอ้โม่งหน้ากากกันแก๊ส เย็ดเยเย็ดโด
ไหนพี่ โนะ
อืม ได้
ผมวิ่งเร็วไม่ได้เหนื่อย
ของอย่างห่วย ของตู้มันเป็นน้ำหมดเลยอะ
โอ้โห
เหรอ
เกิน
เออใช่ อีกตู้มันเป็น ธนูเนี่ย เซตธนู ธนูแบบ กากๆอะ ดีได้ lockpick มาเซต lockpick
ไอ้หน้ากากกันแก๊สอันเล็กนี่มันกันได้เท่าหน้ากากอันที่มันเต็มหน้าไหม
เป็นรถ
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อ ไปขึ้นรถปั๊บอาวุธขึ้นมือปุ๊บเลย โอ้ชนบ่อยจัง <laughs> อืมซอมบี้ เราจะไปลงคิวบ็อกกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเราไม่แวะฟาร์มอะไรใช่ไหม
เกอร์ก่อนว่า เราค่อยลง
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหนพี่มันไม่ใช่ไอ้ติ่งๆนั่นเหรอ
โอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวขับเลยแล้วหรือเปล่า อ๋อขับอันนั้นขับลัดป่าเอา
โอเค มันอันตราย
ให้ดูป่ามันเขียวขึ้นนะเออ
เขียวเลย จอดแถวนี้ก็ได้นะ หรือไง ไกลไป
ออกกำลังกายธรรมดา ตรงนี้ก็ได้มั้งบังเกอร์อยู่ข้างหน้าเรา
พุ่มข้างหลังนั่นแหละ
เออในภูมิไม้ก็ได้
โอเค
โหรถสีส้มจอดพุ่มไม้โคตรเนียน
มีเรียนไปกับ
<laughs> ไปเข้าบลังดีกว่า เข้าบลัง
โอเคปักธงแล้ว
ทำไม FOV ผมมันมุมมองผมมันสั้นจังวะ หรือว่าปืนมันใหญ่
อย่าลืมมาธนูไปนะเจ
แป๊บ
พี่จะเอาไขควงเปล่า
ก็สุดทุกอันนี่หว่า
ไม่เอาไม่เอา
พี่งั้นผมจะใส่รถไป
เอาล็อกปิกกล่องสีฟ้าเมื่อกี้ไหมพี่
อ่ะโยนนั่นแหละ แถวรถเนี่ยแถวรถเจอปะ
เจอ ว่ะ
ถุงมืออะ
ไม่ต้องทำนี้ละ
ไป
นะ
ให้เจนำเจใช้ธนูยิง อย่าลั่นปืนนะไม่จำเป็น ระวังระเบิดด้วยชอบวางกัน
เดินตามกันไป <laughs> ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนคนแบบเหมือนคนขายผักเลยอ่ะ
ที่เหนื่อยแล้วนะ รอด้วย
เฮ้ย ติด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 
เดี๋ยวละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันบักลงไปพื้นอะ
เอา
หายไปแล้วตกแมปไปแล้ว
<laughs> ซอมบี้บัก
เฮ้ยเจอละปืนแดง
ดูซิบนนี้มีอะไรบ้างเข้าไปดูข้างในหน่อย เอ โอ้กระดาษอะไรก็ไม่รู้
เจได้ปืนแดงเหรอ
ได้
เดี๋ยวผมมาหาปืนแดงดีกว่า
ไปไป
เปิดเลยนะ
อ่า
เปิดแล้วพยายามปิดทุกประตู เปิดแล้วปิดด้วย
ไม่มี อุ้ยยา โอ้กอด <laughs> ได้ยาแล้ว
ตามก่อนแล้วกันพี่ข้างนอก
ได้
กรรไกรไม่เอาดีกว่าที่บ้านมีเต็มเลย ไขควงเอาไหม
เอาครับ
เอาครับ
ช็อกโกแลตเฮ้ยได้ของกินว่ะ <laughs> รอดแล้ว คาร์โบไฮเดรต มีใครจะกินไหมช็อกโกแลต
ปิดครับ
เดี๋ยวผมมานี่กันกดน้ำ ไม่มีเว้ยเติมให้เต็ม ไม่ได้วะ เฮ้ย
หืม
เดี๋ยวอ๋ออันนี้เราค้นออกมากันใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยเกาะใส่ หมวกเก็บไว้หมด ไอ้โม่งเอยหมวกเอย โอ้นี่ไงหาน้ำอยู่ โอเคเดี๋ยวเอาไปอีก ต้องมีน้ำเยอะๆเลย งั้นไม่รอด เดี๋ยวใครหิวน้ำบอกได้นะมีกระติกน้ำสำรองอยู่ โอ้ยในนี้สวย เดี๋ยว อีหยังวะ อีหยังวะ เออ โอเค
เก็บไปด้วยหน้ากากแก๊ส
เป็นอะไรกับขวดน้ำวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ กูเป็นอะไรกับขวด <laughs> เป็นอะไรกับขวดน้ำเนี่ยโอ้ยตายวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ จะเติมน้ำให้มันเต็มอ่ะ เอ้ที่รับมีด
มามามา
อืม
เดี๋ยวเจอเสื้อ อ๋อไม่ใช่เสื้อฝน เฮ้ยเอาไปด้วยเอาไปด้วย ทำนั่นได้ที่รองน้ำ อยู่ไหนกันเนี่ย
เดินโดนมาเดินมา
อ๋อ
ตรงนี้ของเยอะ
โอเค โอ้กระเป๋าหมวก โอเค ยังเหลืออีกว่าน้ำอ่ะ อ๋อไม่เหลือแล้ว นึกว่าเหลืออีก
เจมานี่เจ
ไหนตั้ง
ปิดประตูปิดประตูด้วย
เจอน้ำอีกแล้ว
เอ้ยแล้วไอ้นั่นเข้ามายังตรงนี้
อยู่ข้างบนแล้วหนึ่ง
มันไม่ปิดประตู
มานี่ก่อนเจ
นะ
ไปนำหน้าไป
ใครหิวน้ำบอกนะ มีน้ำอยู่3 กระป๋อง
เป็นไงอะ
ผมมีน้ำ4อัน
ทางเดิมป่ะ
4อันก็นี่ไง1 2 3 4
ใช่ <coughs> ทางใหม่แล้ว
เนี่ยทางเดิมที่ผมฟาร์มผม search ไปแล้ว
ทางเดิม
อันเนี้ย ทางเดิม search ไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs>
ยังไม่เจอห้องปืนเลย อยู่ชั้นบนเลย
จะ เอ๊ะ เดี๋ยวคิวบ็อกไปทางไหนวะ
เอาเก็บนี่หน่อย
ลืมละ
มันนี่ก็
เก็บดิ
อันนี้อะไรวะ กินพีถั่วเขียว เอาเก็บ ตอนนี้อันนี้เป็นของกินเก็บหมด
อ่ะ
ยิ่งน้ำต้องเก็บเลย ผมมีน้ำ
เอากลับมา
กระติกสอง
กลับมากลับมา
กระติกแล้วก็กระป๋องอีก3อัน
มา
.45 เอ้ย เอาไปกระสุนถุงมือเอาไป <laughs> เก็บหมดแล้วตอนเนี้ย
ทางเดิมอีกอะ เนี่ยประตูที่ผมเปิดดู
หมวกไม่เอา
มามากลับมา
ชั้นบนนี่ต้องไปชั้นบน
คิวบ็อกก็ต้องลงไปใต้ดินนี่
ไม่ใช่อย่าหาห้องปืนก่อน
อ๋อ
ที่เดิมที่เดียวกัน
มันอยู่ชั้นบนหมดเลย
ไปด้วย
อีกแล้วไอ้ดอกอีกแล้ว
AirDrop อีกแล้วเหรอ
เป็นที่นี่
เจไปนำมา
ควันเนี่ย ควันก็คือไอ้
ที่เดิม
เนี่ยผมได้หน้ากาก
ที่เดิม
เออไม่ใช่เดิมนี่หว่าเนี่ย
เดิม
ไม่เดิมไม่เดิมอันนี้ไม่เดิม เปิดเลย
อ้าวรีบเปิดแล้ว
เปิดเลยรออะไร
มียังสะเดาะอันนี้ไม่เสร็จเลย
โอ้ยแม็ก ไอ้ Desert Eagle เก็บ
รอก่อนใจเย็น
กระสุนไม่เอา กระสุนแดงไม่เอากระสุนดำวิถีแต่กระสุนเอา กระสุนธรรมดาเอา M9 ไม่เอา นี่หมวกเอาไปด้วย
เจมา
ยังไม่ได้หาตรงนี้เลยพี่
เดี๋ยวค่อยย้อนมาใหม่ก็ได้
เอกเอ็กสโมก
เรา ลงก็คือไปเลยไง ไม่เห็นเอาไหน
อยากได้ไอ้นี่ว่ะแม็ก M16 อ่ะ นี่ไงคิวบ็อกอยู่ตรงนี้ไง ซ้ายมือเรา
ในตัวพี่โคตรเหนื่อยวะเนี่ย
แล้วผมจะไป <laughs> จะเป็นคนซ้ำกับ คนซ้ำทำไมวะ เอาคนไปแล้ว โอ้ยเจาะเกาะสวยครับ9 มม.เจาะเกาะ อุ้ย SVD 70%
ใช่ไหม
นี่ขนาดคูณ3คูณ5เนี่ยโอ้ย AK15 ของแต่งครับที่เก็บเสียง ใช่เปล่าวะ เออใช่ AK15 ว่ะ ยังไงเข้าไหม
โอ้
มีรหัสต้องกดรหัส
M16
แป๊บนึงผมเตรียม
โอ้วางกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้หน่อย กระเป๋าที่ว่างที่สุดอะ
เตรียมตัว
พี่เอาของใส่ของบ้าเลย
โอ้ย M16 ว่ะ
ของ
<laughs> ผมไม่ได้ปืนพกก็ปืนพกน่ามันน่าจะตายหรอมั้ง
อย่ายิงในคิวบ็อกมันเด้งโดนเพื่อน
เอ้ามันมีเด้งด้วยเหรอ
มีสิ
โอ้
เจวางกระเป๋าที่ว่างที่สุดดิมีปะ
นะครับผมเคลียร์กระเป๋าตัวเอง วางของไว้อย่างเงี้ยแหละ ค่อยมาเลือกเอา
อือหื อ เฮ้ยนี่ไงที่ซ่อมปืน อันนี้เราอันนี้อันนั้นเลยใช่ไหม
วางไว้ก่อน
เคลียร์นี่คือเคลียร์กระเป๋า
ใช่
เจเก็บอันนี้ครับตามห้องให้พี่
โอเค เข้าด้วยเข้าด้วย
เห็นไหม
อืม
เก็บไปให้หมดไอ้ lockpick พี่อะ เดี๋ยวพี่ครับชุดหนึ่งก่อน เจยังไม่ต้องครับนะเดี๋ยวพี่ครับชุดหนึ่งก่อน
อืม
ซ่อมมันนี้หน่อยแล้วกันซ่อมปืน
อืม
ปวดเยี่ยวปวดขี้หรือเปล่าเช็คตัวเองด้วยนะ
ไม่มี มีเปล่าวะไม่มีไม่มี ขวดน้ำมาไว้ตรงนี้ก็ได้ดอกอันหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเก็บไป SVD 100% ซ่อมไปแล้ว โอเค มาผมพร้อมแล้ว
เดี๋ยว อยู่คนละมุมกับเจนะ มุงอ่ะ
โอเค
เจเฝ้าหน้าประตูทางพี่ไว้เดี๋ยวผีวิ่งมาหาเองอ่ะ
อืม ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ
เป็นยังไงไว้ ติดตามคลิปหน้า